สวัสดีครับ บทเฝ้าเดี่ยวเทศกาลเข้าสู่ธรรมวันที่ 32 หัวข้อตามเรามาจากพระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อ 21 ถึง 27 โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์จึงกำชับสั่งเขามิให้บอกความนี้แก่ผู้ใด และตรัสว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการ พวกผู้ใหญ่ พวกมหาปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ในที่สุดพระองค์จะต้องถึงถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่3 พระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกทุกวัน และตามเรามา เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพื่อเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียตัวของตนเอง ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร เพราะถ้าผู้ใดมีความอายเพราะเราและถ้อยคำของเรา บุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะผู้นั้น เมื่อท่านจะมาด้วยพระสิริของท่านเอง ของพระบิดา และของเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์ แต่เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า มีบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่ ซึ่งยังจะไม่รู้รสความตาย จนกว่าจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า เบื้องหลังของพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูตรัสสั่งเหล่าสาวกไม่ให้บอกคนอื่นว่า พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา เพราะณจุดนี้เขายังไม่เข้าใจความหมายของข้อความนี้อย่างชัดเจน และคนอื่นๆก็จะไม่เข้าใจด้วยเช่นกัน เพราะทุกคนคาดหวังว่าพระเมสสิยาจะมาเป็นกษัตริย์ผู้มาปลดปล่อยให้พวกเขามีชัยชนะต่อพวกโรมัน แต่พระเยซูผู้เป็นพระเมสสิยายังคงต้องทนทุกข์ถูกพวกผู้นำปฏิเสธ ถูกฆ่า และเป็นขึ้นมาจากความตาย ในที่สุด เมื่อเหล่าสาวกได้เห็นทุกอย่างนี้เกิดขึ้นกับพระเยซู เขาจะเข้าใจว่าพระเมสสิยาเข้ามาในโลกนี้เพื่อกระทำสิ่งใด นี่จึงเป็นจุดหักเหในการสั่งสอนเหล่าสาวกของพระเยซู ตั้งแต่นี้ไปพระองค์จะเริ่มตรัสอย่างชัดเจน และเจาะจงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ และเขาจะคาดหวังอะไรบ้าง เพื่อเขาจะได้ไม่แปลกใจเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ในวันหนึ่ง พระองค์จะเสด็จกลับมาด้วยพระสิริอันยิ่งใหญ่ เพื่อตั้งอาณาจักรชั่วนิรันดร์ของพระองค์ คริสเตียนติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการทำตามแบบอย่าง และเชื่อฟังพระบัญชาและคำสอนของพระองค์ การแบกกางเขนหมายความว่า เราจะต้องปฏิเสธความต้องการที่จะทำตามใจตนเอง ในการใช้เวลาและเงินทองของเราในวิถีทางของเราเอง และเลือกทางเดินชีวิตของเราโดยคำนึงถึงคำสอนของพระเยซู การติดตามพระเยซูเป็นเรื่องยากเย็นในเวลานี้ก็จริง แต่จะคุ้มค่าความเจ็บปวดและความพยายามของเราในระยะยาว ถ้าเราปรารถนาที่จะตามพระเยซูแต่ไม่ได้แบกกางเขนของตน ก็จะเป็นเพียงผู้ชมไม่ใช่สาวก เหมือน ฝูงชนมาเฝ้าดูเหตุการณ์การถูกตรึงของพระองค์ ดังนั้นก็จะยังคงปราศจากชีวิต แต่ถ้าเราแบกกางเขนของตน แต่ไม่ได้ตามพระเยซูไป ก็จะเป็นเหมือนโจรที่ถูกอยู่บนกางเขน ที่ต้องตายเพราะบาปของตน แต่ไม่ได้คิดจะกลับใจ ทั้งๆที่เขาอยู่ใกล้พระเยซูยิ่งกว่าผู้ใด ดังนั้นเราก็จะยังปราศจากชีวิต เช่นเดียวกัน ถ้าเราแบกกางเขนแต่ไม่ใช่ของตน ถึงจะตามพระเยซูไป ก็ไม่ต่างอะไรกับชายผู้ถูกทหารโรมัน บังคับให้แบกกางเขนแทนพระองค์ เขาทำเพราะจำใจ เมื่อถึงที่ตรึง เขาก็ไม่ได้ตายร่วมกับพระองค์ ดังนั้นก็ยังคงปราศจากชีวิต แต่ถ้าเราทำตามที่พระเยซูตรัส เอาชนะตนเองด้วยการทำตามวิถีทางของพระองค์ ยอมแบกกางเขน ตายต่อเหตุผลและวิธีการของตนเอง ติดตามพระเยซูทุกวันอย่างมีวินัย ดังนั้นแหละเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์ อย่างโจรผู้กลับใจบนไม้กางเขนอีกคนหนึ่งนั้น ดังนั้นใครจะตามพระเยซูจึงต้องทำตามเงื่อนไข3ประการนี้ อย่างแรกปฏิเสธตัวเอง อย่างที่สองรับกางเขนของตนแบก และอย่างที่สามติดตามพระองค์ไป อะไรที่น้อยกว่านี้เป็นเพียงการตามแต่ผิวเผิน ข้อคิด ผู้ที่เอาชีวิตของตนรอดบนโลกนี้ ก็จะเสียชีวิตนิรันดร์ ที่ในโลกหน้า แต่ผู้ที่ยอมสละชีวิตของตน เพราะเห็นแก่แผ่นดินสวรรค์ ก็จะได้ชีวิตนิรันดร์ ตอบแทน ในแผ่นดินของพระองค์ ในวันหน้า หัวข้ออธิษฐาน อธิษฐานเผื่อการติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริง ตลอด 40 วันในเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ ขอร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าพระบิดาอีกครั้งหนึ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพึ่งพาพระองค์ ในการที่จะดำเนินชีวิต ตามคำสอนและแบบอย่าง ที่เห็นจากพระวจนะของพระเจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยัง ทำไม่ได้ตามลำพัง ตัวข้าพระองค์ทั้งหลายเอง ขอพระองค์ที่จะเป็นผู้ช่วย ที่จะ นำ และเสริมกำลังข้าพระองค์ ในการดำเนินชีวิต สอดคล้องกับน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ ตามพระวจนะของพระเจ้า ที่พระองค์ทำให้เห็น และสอน เป็นแบบอย่าง ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอพึ่งพาพระองค์ ในเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นแบบอย่างและเป็นพระพรแก่ผู้อื่นต่อไปข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน